พนพงศ์เฮตานุรักษ์ ในอำเภอเต่างอยที่เคารพ กระผมนายรองรัตน์ใยพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจันเพ็ญพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทวายเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลทุกหมู่บ้าน พ่อแม่พี่น้องประชาชนอำเภอเต่างอยทุกท่าน รู้สึกยินดีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เดินทางมาเป็นเกียรติในพิธี เปิดโครงการประเพณีวันสงกรานต์วันผู้สูงอายุ อำเภอเต่างอย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ ซึ่งการจัดการกิจกรรมในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลจันเพ็ญ ได้เป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำโครงการ โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆในอำเภอเต่างอยได้นำผู้สูงอายุมวลชนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่กับสังคมไทยสืบไป สอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้สำนึกและแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณต่อตนเอง สาม เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่ได้รับกิจกรรมร่วมกัน และเสริมสร้างความรักความสามัคคีในชุมชนและท้องถิ่น สี่ เพื่อให้หน่วยงานของภาครัฐเอกชน รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในอำเภอเต่างอยได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ห้า มีผู้สูงอายุจากสี่ตำบลจำนวนหกร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านโสภณพงษ์เหตานุรักษ์ได้กล่าวเปิดงานประเพณีวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุอำเภอเต่างอยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจันเพ็ญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทวาย ท่านประธาน สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอเต่างอยทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติ ที่ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประเพณีวันสงกรานต์และผู้สูงอายุ อำเภอเต่างอยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่ดีงาม ที่ชาวไทยได้ปฏิบัติติดต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งในอดีตได้กำหนดให้ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยแต่โบราณ มีการทำบุญการละเล่นและการแสดงพื้นบ้านมากมาย แฝงไว้ ซึ่งหลักธรรมคำสั่งสอน ให้สำนึกถึงคุณ ของผู้มีพระคุณที่ให้ชีวิตให้ความอยู่รอดและความเจริญก้าวหน้าสำหรับเรา อีกทั้งในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี มติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ให้ ได้กำหนดให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ เพื่อเสริมสร้างสถาบันครอบครัวให้มีความรักความผูกพันเอื้ออาทรต่อผู้สูงอายุ ในการนี้ได้จัดให้มีการรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคล จากการกล่าวรายงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจันเพ็ญ กระผมขอชื่นชมที่ท่านได้จัดโครงการ อันถือว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ ต่อบุตรหลานและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในเขตอำเภอเต่างอย ครับ นายอำเภอได้ไป กราบ หลวงปู่สุภากันตสีโลนะครับ ที่วัดคอ วัดคอนสวรรค์ บ้านคอเขียวนะฮะ อำเภอวาริชนะครับ ตอนนี้หลวงปู่เนี่ยมีอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีนะฮะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปี ที่กราบเรียนพวกเราพวกอย่างนี้เพราะว่า บางคนมีความรู้สึกว่าอายุหกสิบแล้วแก่ ยังไม่แก่นะครับ ยังหนุ่มอยู่นะครับ นายอำเภอจะไปสมัครเป็นสมาชิกชมรมอายุร้อยซาวเขาไม่รับ เขาบอกอายุยังน้อยกว่าอยู่อายุห้าสิบกว่าไม่ถึงเขาจะรับเฉพาะหกสิบขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราที่มีอายุหกสิบกว่าเนี่ยอย่าไปคิดว่าแก่ เพิ่งจะเป็น สมาชิกใหม่ของชมรมคนอายุร้อยสาวแค่นั้นเองนะฮะ ถ้าเรา คิดว่าเรายัง อายุไม่มากเนี่ยมันก็กระชุ่มกระชวยนะฮะ กระชุ่มกระชวยแล้วก็มีแรงนะครับ นายอำเภอรู้จัก ได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยตอนที่หลวงปู่อายุเก้าสิบหกนะฮะ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะฮะ หลวงปู่บอกว่า โยมนายอำเภออายุหกสิบยังตกใจเพราะ